ที่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มทอผ้าโบราณบ้านนนกอก ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานี ดรวันดีกุญชรยาคงจุนเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย พร้อมด้วยอุปนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย และสมาชิกแม่บ้านมหาดไทย ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมพิธีบูชาที่กี่ทอผ้าลายขอพระราชทาน ย้อมดอกบัวแดง และศึกษาดูงาน สี่ฐานการเรียนรู้โดยมีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นำหัวหน้าส่วนราชการ และสมาคมแม่บ้านมหาดไทยในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีให้การต้อนรับ กิจกรรมสี่ฐานการเรียนรู้ประกอบไปด้วย ฐานการเรียนรู้ น้อมนำแนวพระราชดำริ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง โดยการปลูกผักสวนครัวในทุกครัวเรือน ขยายผลโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันฐานการเรียนรู้ตามแนวพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณรีนารีรัตนราชกัญญา ผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อพัฒนาการสวมใส่ผ้าไทยทุกช่วงวัยทุกโอกาส ฐานการเรียนรู้ครอบครัวมหาดไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน เพื่อการคัดแยกขยะแห้ง ขยะเปียก ให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชุมชนบ้านดอนหัน เทศบาลตำบลหนองบัวส่วนในภาคบ่ายค่ะจะเป็นการบรรยายการขับเคลื่อนภารกิจหน้าที่ของคณะกรรมการการบริหาร และกิจกรรมเสวนาของประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ที่ผมได้เอ่ยนามนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านทอผ้าบ้านโนนกอกเพื่อ
แล้วก็ท่านหัวหน้าสำนักปลัดนะครับผมครับขอบมีเวลากระชั้นชิดเพราะว่าทราบว่าเดี๋ยวก็ต้องไปที่อากรประมาณหนึ่งหมื่นเขาก็เลยชื่อว่า African Blue เพราะว่าสายพันธุ์
และขอให้เดินทางเป็นไปตามโดยสวัสดิภาพ
นั่งเล่นค่ะ